สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมลำโพงบลูทูธของ Energy มาดูอาการกันครับ อาการจะเป็นเปิดแล้วเสียงสะอึกครับ เสียงสะอึกเหมือนเครื่องช็อตครับ มาดูอาการครับ เปิดแล้วมีเสียงสะอึก เหมือนเครื่องตัดครับ เดี๋ยวมาตรวจเช็คกันครับ ครับ ก็ต้องมาตรวจเช็ค IC ขยาย IC 8691 ทำหน้าที่ 2 หน้าที่ครับ เป็นภาค Boost Converter สร้างไฟจากแบตเตอรี่ 3.8 โวลต์ boost ขึ้นมาให้ได้ไฟ 7 โวลต์ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือเป็นภาคขยายเสียงป้อนลำโพง ขั้นแรกเราก็ต้องมาตรวจเช็คไฟ boost converter ก่อนครับ ว่าไฟ boost ได้ไหม ตอนนี้เราเปิดแล้ว boost converter ก็จะเป็น Boost Converter ก็จะเป็น ขาสอง ขาสอง จะทำหน้าที่สร้างคลื่น สร้างคลื่นให้กับหม้อแปลง เป็นหม้อแปลงลูกนี้ครับ เป็นขดลวด หม้อแปลง ลูกเล็กๆ ลูกนี้ครับ เป็นขดลวด IC XA 8691 ขาสองก็จะสร้างคลื่นให้กับหม้อแปลงลูกนี้ เพื่อบูตไฟจาก 3.8 โวลต์ให้เป็น 7 โวลต์ประมาณ 6 โวลต์ 7 โวลต์นะครับ ป้อนให้กับ IC ในตัว IC ก็จะเป็นภาคขยายในตัวภาคขยายเสียง เป็นคลาส D ป้อน ให้กับ ลำโพง เดี๋ยวมาวัดไฟขาสอง ขาสองก็ จะมาป้อนเข้าไดโอด ตอนนี้เรายังไม่เปิด ไฟเข้า เปิดไฟเข้า
Is ready to pair.
ผิดขา กาวเส้นสีดำ ไฟได้ 3.9 ตัวนี้เป็นขาออกของขดลวด boost converter แสดงว่า IC ไม่ทำงานครับ IC ไม่สร้างพัน เดี๋ยวเอาลำโพงออกก่อน มันหนวกหู
Is ready to pair.
ขาสอง ขาสองได้ 3.9 มันจะมีขา 8 ขา 8 เป็น control ก็คือ control on off ปิดเปิดการทำงานของ boost converter ภายใน IC ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับเป็น 0.9K ก็คือเป็นค่าโอห์มไม่ใช่ไฟนะครับ แสดงว่าไม่มีคำสั่ง on เข้ามาป้อนให้ IC ทำให้ IC ไม่ทำงาน คำสั่งก็จะมาจาก IC Control ครับ ตัวเนี้ย ตัวเล็ก ต้องมาไล่วงจรดูครับ ขา 8 มันก็จะมี R ตัวหนึ่งต่อลงกาว R อีกตัวหนึ่งลอยอยู่ จะมีแผ่นพิ้น จะมีลายวงจรเดินมาใต้คริสตัลตัวนี้ครับ มองไม่เห็น ว่าไปขาไหน เดี๋ยวลองปลด คริสตัลออกก่อน ปลดคริสตัลเราก็ต้อง ปลดไฟก่อนครับมันมีไฟจากแบตเตอรี่ เส้นนี้ ปลดออกก่อน แล้วก็ มาปลดคริสตัลดูว่า ลายวงจรเดิน ไปขาไหน เราก็ดูลายวงจรว่า ลายวงจร ไปเข้าขาไหน ของ IC ทีนี้เราก็ มาไล่ขา 8จะมาเข้า R R1K R1K ก็จะเดินมา ก็วัดโอห์ม เป็นโอห์มปิด ว่าขา 8สั่งงานมาจาก ขาอะไร ก็จะมาเข้าขา 5 ขา 5 IC Control อ๋อไม่ขาดครับ แสดงว่า IC เอง ไม่สั่งงาน IC เองไม่สั่งงาน ก็ใส่คืน เป็น IC Control ไม่มีคำสั่ง High มาป้อนให้ขา 8 เราต้อง แปลงครับ เราต้องตัด IC ตัดลายปริ้น ที่มาจาก IC Control ก่อน วัดดูก่อนว่า ตัดขาดยัง ใช้ R10K ต่อไฟมาจาก สวิตช์เลยครับ ผ่าน R ไปเข้าขา control ตอนที่เราเปิดสวิตช์ ลอง test ดูว่าใช้ได้ไหม ต่อ ขา 8จะมี R ตัวหนึ่ง มี R ตัวริมครับ ต่อขา 8 ก็เชื่อมเลย ก็ เชื่อมเข้าสวิตช์เลยครับใช้ R10K ต่อเข้าสวิตช์เลย ตอนนี้ก็มาลอง ตรงนี้เป็น ลำโพง แบตเตอรี่ ตรงนี้ลำโพง ตรงนี้แบตเตอรี่ เปิดลองดู
The Bluetooth device is ready to pair.
ใช้ได้เลยครับ
Music.
เดี๋ยวเรามาวัดไฟดูว่า ไฟขา8ได้กี่โวลต์ ไฟขา8ได้ 1.6 โวลต์ครับ ก็ถือว่าออนครับ ทีนี้เรามาวัดขา2ขา2เป็น boost converter ขา2ก็ได้ 3.9 แต่ว่าลองเปิดดู
The Bluetooth device is ready to pair. Music.
ขา2 boost converter ทำหน้าที่ชดเชยไฟตกครับ ขณะเสียงดัง มันจะทำให้ ไฟตก ขา2ก็จะทำหน้าที่ ชดเชยไฟตก ทำให้ ภาคขยายเสียง ไม่สะอึกครับ ขา2จะวัดไฟได้ 3.9 เหมือนเดิมครับ แต่ว่า จะมีการชดเชย ไฟภายในตัว IC ครับ มาดูจุดที่เอาไฟมาป้อนนะครับ วัดกาวอยู่ตรงโลหะเลยครับ แล้วก็ขาหนึ่งตรงนี้เป็นไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ส่วนขาสองเป็นสวิตช์เอาไม่มีไฟนะครับ ตอนนี้เราเปิด พอเราเปิดสวิตช์
The Bluetooth device is ready to pair.
วัดไฟ ไฟก็จะป้อนครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ไฟไม่แช่ครับ เราก็ไปป้อนคำสั่ง High จากสวิตช์แทน CPU เลยครับ ซ่อมเสร็จก็มาลองเครื่อง
The Bluetooth device is ready to pair.
ลองแฟลชไดรฟ์
Music.
ครับสรุปใช้ได้แล้ว สาเหตุมาจาก IC ชิปควบคุมการทำงานของบลูทูธขา control ขา 5 ไม่มีทำให้ไม่เปิดการทำงานของ IC ขยาย XA 8691 เสียงจะสะอึก ก็แปลงวงจรโดยการป้อนไฟให้กับขา 8 IC XA 8691 เครื่องใช้ได้ครับขอบคุณครับที่รับชม
The Bluetooth device is ready to pair. Music.